คลิปนี้ประกาศรายชื่อ30ลุยศึกใหญ่ VNL 2025 เปรี้ยว ภัทราพร กัปตันทีมชาติไทยคนใหม่ สวัสดีครับทุกคนผมต้นหนึ่งครับนักติดตามข่าวกีฬาของเที่ยวรับผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคนผมพิการหูไม่ได้ยินเลยนะครับสองห้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับพูดก็ไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมไม่ได้ทำภาษามือแล้วนะครับ โอเคนะครับผมพูดไม่ชัด เวลาซื้อกันเราผมไม่ได้ยินผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับหรือฟังไม่รู้เรื่องปิดเสียงก็ได้ครับมีภาพกีฬาอ่านข้อความไปด้วยเลยครับอย่าลืมฝากกดซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ โค้ชอ๊อดงานเข้าแล้วมีเรื่องแล้วลูกชายร้องไห้จัดหนักโค้ชอ๊อดประท้วง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เกิดอากาศอยากนอนเลย งองแงงปีกขึ้นที่สูงสูงคราวนี้โค้ชอ๊อดจะแก้เกมยังไง ลูกชายร้องไห้อยากนอนแต่ไม่มีที่นอนเลยไปทวงพ่อด้วยการปิดแอร์งานนี้คุณพ่อต้องอุ้มลงมา คุณพ่อที่นอนหนูอยู่ไหนอ่ะ โค้ชอ๊อดแก้เกมสำเร็จ ล่าสุดคู่ต่อสู้นิ่งแล้วโค้ชตัวน้อยนั่งคุมสาวไทยแทนพ่อลูกชายไม่งองแงนะครับเท่จังเลยโค้ชตัวน้อย วอลเลย์บอลโลก ภัทราพรน้องเปรี้ยวคืนกัปตันทีมชาติไทยคนใหม่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยลุยศึกใหญ่ VNL 2025 ได้ลงข่าวว่าภัทราพร รุ่งหยกคือกัปตันทีมชาติไทยคนใหม่ในปีนี้ 2025 ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากครับ อย่างไรก็ตามแม้ในปี 2524 ในตำแหน่งกัปตันทีมจะเป็นของทัดดาวหรือแนนแต่ก็ ถึงขณะนี้สมาคมวอลเลย์บอลยังไม่ได้ประกาศกัปตันทีมชาติไทยนะครับอย่างเป็นทางการต้องรอติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการจากสมาคมอีกครั้ง วอลเลย์บอลเวิลด์ประกาศรายชื่อ30นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยศึกวอลเลย์บอลมีชั่นลีก VNL 2025 นะครับโดยเปรี้ยวธนาพรลุงหยกที่รับหน้าที่ทำการทีมพร้อมดาวรุ่ง รายชื่อนักกีฬาตามรวม 30 คนของแต่ละทีมยังไม่ถึงเป็นชุดสุดท้าย ยังเป็นการเลือกเนื้อจานะครับโค้ชอ๊อดหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยังสามารถ ปรับเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นได้สูงสุด2คนภายในประทัดหน้า ก่อนที่แต่ละบรรทัดของการแข่งนะ VNL จะมีการประกาศรายชื่อตัวจริง 12-14 คนพร้อมด้วยผู้เล่นสำรองไม่เกิน 4 คน ซึ่งจะถูกคัดเลือกจากรายชื่อ 30 คนในคลิปหลังนะครับ โอเค คลิปนี้จบไปแล้วนะครับฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาของเที่ยวแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมพิการไม่ได้ยินครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ